ถ้าคุณอยากได้แฟนดีๆนะ จริง ๆ แล้วไอ้กฎของโลกมนุษย์ใบนี้นะครับ คุณจะได้อะไรที่เสมอกับตัวคุณ ดังนั้นถ้าเราลองดูนะครับ สมมุติว่าศิลปินระดับโลกนะครับทำไมเขาไม่ไปได้กับคนแบบเล็ก ๆ น้อยๆเขาก็จะได้คนในระดับเดียวกัน เพราะว่าชีวิตของเขามันไปแฮงหรือเจออะไรอยู่แบบนั้น ดังนั้นถ้าคุณดูดีๆ เราจะได้อะไรที่เสมอภาคกับตัวเรานะครับถ้าคุณเป็นบริษัท ถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่อย่างเช่น Apple เขาก็ไม่ co กับบริษัทเล็กๆ เขาก็ต้องไป co กับ Google บ้าง Facebook บ้างที่มันใหญ่พอกันโลโก้วางคู่กันแล้วมันไปกันได้ถูกไหมความรักก็เช่นกัน แต่มันไม่ได้หมายถึงว่างั้นฉันอยากได้เศรษฐีฉันต้องมีเงินพันล้านหมื่นล้านไม่ใช่ ในที่นี้ในความรักมันเรื่องของ mindset ถ้า mindset คุณเป็นคน classy อยู่ด้วยแล้วสนุก mindset ดูแพง mindset ดูดีอะไรแบบนี้นะครับอยู่ด้วยมันก็จะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามา ดังนั้นอย่างที่บอกจำไว้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ คุณจะได้อะไรที่เสมอภาคกับตัวคุณ ดังนั้นถ้าเราอยากได้คนดีๆ เราก็ต้องเปลี่ยน mindset เรา ในเรื่องความรักต้องทำอย่างไรนะครับมิติของความรักคืออะไรนะครับ attachment style วิธีการอยู่กับผู้กับคนวิธีดึงดูดใจผู้คนสิ่งเหล่านี้มีเรียนหมดนะครับ ทักมาที่โปรไฟล์ผมได้นะครับ และก็ลองถามคอร์สชื่อ first class ลองเรียนดูสักรอบหนึ่งเอาไปทำตาม เดี๋ยว mindset คุณจะถูกปรับระดับขึ้นมา คุณจะรู้คุณค่าของตัวเอง และเมื่อไหร่ที่คุณรู้คุณค่าของตัวเอง คนก็จะเห็นคุณค่าของคุณ แล้วนั่นแหละครับ วิธีที่ดึงดูดคนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตเราทักเข้ามาได้ครับ